สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 17 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมัน ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างชาลเก้ 04 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาร์ลสรูห์ เอสซี คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างชาลเก้ 04 นะครับ พวกเขาชนะ 7 เสมอ 3 และแพ้ 10 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างชาลเก้ 04 นะครับ อยู่ที่รายการบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมัน นัดนั้นนะครับชาลเก้ 04 บุกไปเยือนทางด้านพาเดอร์บอร์น ผลคือชาลเก้ 04 บุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างคาร์ลสรูห์ เอสซี นะครับ พวกเขาชนะ 5 เสมอ 11 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 4 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างคาร์ลสรูห์ เอสซี นะครับ อยู่ที่รายการบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมัน นัดนั้นนะครับคาร์ลสรูห์ เอสซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโฮลสไตน์คีน ผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างชาลเก้ 04 นั้นมีฟอร์มที่ดีกว่า วันนี้จากการที่ชาลเก้ 04 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาร์ลสรูห์ เอสซี ผมขอฟันธงว่าชาลเก้ 04 เปิดบ้านชนะทางคาร์ลสรูห์ เอสซี ได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมัน ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเนิร์นแบร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮันซ่า รอสต๊อค คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา1เกม ซึ่ง1เกมนั้นนะครับอยู่ที่รายการ DFB โพคาลของทางด้านเยอรมัน นัดนั้นนะครับฮันซ่า รอสต๊อคเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเนิร์นแบร์ก ผลคือเนิร์นแบร์กบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 4-6 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเนิร์นแบร์กนะครับพวกเขาชนะ 7 เสมอ 11 และแพ้ 2 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเนิร์นแบร์กนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมัน นัดนั้นนะครับเนิร์นแบร์กบุกไปเยือนทางด้านจอห์นเลเกนเบิร์ก ผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างฮันซ่า รอสต๊อคนะครับพวกเขาชนะ 10 เสมอ 6 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างฮันซ่า รอสต๊อคนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมัน นัดนั้นนะครับฮันซ่า รอสต๊อคเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดาร์มสตัดท์ผลคือฮันซ่า รอสต๊อคเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการโรมาเนียลีกา 1 ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโวลุนทารีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ซีเอส มิโอวีนี่คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโวลุนทารีนะครับพวกเขาชนะ 9 เสมอ 4 และแพ้ 7 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโวลุนทารีนะครับอยู่ที่รายการโรมาเนียลีกา 1 นัดนั้นนะครับโวลุนทารีบุกไปเยือนทางด้านกัสเมตาเมดิอัสผลคือโวลุนทารีบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่าง SC มิโอวีนี่นะครับ พวกเขาชนะ 7 เสมอ 8 และแพ้ 5 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่าง SC มิโอวีนี่นะครับ อยู่ที่รายการโรมาเนียลีกา 1 นัดนั้นนะครับ ซีเอส มิโอวีนี่นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชินเดียทาโกวิสเต้ ผลคือ ซีเอส มิโอวีนี่เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขัน ผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างโวลุนทารีนั้นน่าสนใจ ผมขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างโวลุนทารีสามารถเปิดบ้านชนะทาง ซีเอส มิโอวีนี่ได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้สนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ